สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ รถ ลังกระดาษปืนโหดคันเดิมที่เพิ่มเติมคือวันนี้มากับน้องเจสันคิสนะครับ ก็คนนี้ก็ออกคลิปบ่อยนะครับ เพราะว่าเล่นได้สะใจ แล้ววันนี้จะมาเล่น FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ให้เราดูแบบสะใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห โอ้โห คือ ไอ เอส เจ็ด ฝั่งนั้นวิ่งเข้ามาแล้วแบบไม่เล็ง ซัดเลยครับด้วยลูกทองครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เป้าบานๆเอาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วแนวนี้มาอีกแล้ว จัดจัดไปเลยครับ เปิดมาถึงนี่ซัดเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้โห ไม่ต้องเล็งต้องเล็งอะไรทั้งนั้น นะ อยู่ใน map เวสฟิลด์นะครับ ห้อง tier สิบล้วนๆ แต่ว่า ในเกมนี้เนี่ยมีแค่ข้างละ สิบสี่ คนนะไม่แน่ใจว่าน้องเจสันนี่เล่นตอนกี่โมงกี่ยามถึงได้แบบว่าเหลือคนแค่ข้างละ สิบสี่ คนนะครับ แต่นั่นก็คงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องเจสัน <laughs> ไม่งั้นคงจะไม่เอามาออกคลิปอย่างแน่นอนนะครับ แม่เมื่อกี้นี่สะใจมากนะขอไลค์กันคนละทีเลยแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเห็น เอส พี บี เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะที่สองซูมเข้าไปแล้วซัดเลยครับ คือ หันไป snap ซูมยิงซัดเลยล่อเข้าไปพันแปด นัดที่สองยิงข้างป้อม เอส ที บี หนึ่งครับพันแปดร้อยสามสิบแปด โอ้โหสองนัด สามพันหก ครับ โอ้โหสุดจริงนะฮะสุดจริง คือ ดวงดีจริงๆนะครับดวงดีจริงๆคือแบบจะเรียกว่าเล็งไหมเมื่อกี้แทบไม่ได้เล็งเลยนะครับแทบไม่ได้เล็งเลยหันไปปุ๊บซูมปั๊บแล้วก็ซัดเลยนะครับ โอ้โห สุดมากแล้วทางขวาครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี ไม่เห็นครับ เกือบไปครับคือถ้าเห็นตัวนี้คงจะกดยิงไปแล้วนะ ถ้าเห็นตัวนี้กดยิงไปแล้วแน่นอนนะฮะ ไม่สนใจไม่รู้ว่าเอามาอืมอันนี้ครับ อี สี่ ครับหันด้านข้างโอ้โห พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยห้าสิบสามครับ แต่ละนัด ไม่ต่ำกว่า พันเจ็ดร้อย ครับสามนัด พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเจ็ดร้อย ตอนนี้สามนัด damage ขึ้นไป ห้าพันสามร้อย แล้วครับ damage ห้าพันสามร้อย แล้วครับสามนัด โอ้โห เป้าไม่ต้องรอเล็งรอรอหุบอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเอามาจากคลิปของผมบางคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เออ แต่ว่ามันใช้งานได้นะใช้งานได้ดีแล้วตอนนี้ สกอร์ห้าต่อสองครับน้องเจสันบอกไปแล้วครับ ต้องบุกแล้วครับหกต่อสามนะครับไหลนะครับสกอร์ไหลมากครับต้องไปครับต้องขึ้นแล้วครับ ด้านหน้ามี Object เจ็ดศูนย์ห้า เอ อยู่ครับ นั่นคือเป้าหมายครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชน โอ้ คือ ไม่ต้องอะไรมากครับเปิดมาถึงก็ยิงกันเลยครับแล้วก็บอกแค่ map ว่าเป็นเวสฟิลเกิดทางฝั่ง <laughs> ทางฝั่งตะวันตะวันตกเอ้ยตะวันออกนะแค่นั้น ซัดรัวๆครับ ขึ้นมาแล้วครับอ้อมสักนิดครับ กะเอาแน่ครับ Object เจ็ดศูนย์ห้า เอ แต่ว่าตอนนี้เหลือเลือดอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาเห็นหัวเอาตรงไหนดี เอาหัวนี่แหละครับ หนึ่งพันสามร้อย ที่เหลือนั่นแหละนะฮะเหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่มากไม่ไม้ครับ หนึ่งพันสามร้อย พอนะฮะ โอ้มีคนยิงสวนขึ้นมาครับเป็น เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ร้อยห้านะครับ โดนเข้ามาสี่ร้อยกว่าก็ไม่เป็นไรครับ แปดต่อสี่ครับสกอร์ไหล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 ไวมากไหลไวมากสกอร์ตอนนี้แต่ ด้วยความที่แบบ รีด damage ตั้งแต่ต้นเนี่ยสามนัดห้าพันเนี่ยต้องยอมจริงต้องยอมจริง ด้านหน้าครับมี อี สี่ เหลืออยู่คันหนึ่งครับ แต่ว่า ได้หรือเปล่า โอ้ยเพื่อนเพื่อนแจมครับเพื่อนแจมเอาไปแค่สามร้อยครับหนึ่งแปดสามบอกมักน้อยครับขอแค่สามร้อยพอ น้องเจสันบอกใครเขายิงกันอย่างนั้นนี่อย่างนี้เนี่ย เครื่องครับเต็มๆครับเล็งไปที่เครื่องครับแล้วซัดครับไม่รอเล็งรออะไรทั้งนั้นนะครับ ได้มาที่เหลือครับทั้งหมดครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคือเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเมื่อกี้ จอนมาแล้วครับ Conqueror จี สี่ โดนมาสามร้อยห้า โอ้โห คือ หนึ่งแปดสามนี่แบบ แม่เอาไปทำไมสามร้อยนะครับยิงทั้งทีมันต้อง <laughs> หมดหลอดไม่หมดหลอดก็พันเจ็ดพันแปดนะครับอย่างนั้นถึงจะเรียกว่ายิง <laughs> โอ้สุดจริงสุดจริงนะครับตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย แล้ว แล้วยังไม่จบครับเหลืออีกห้าคันอ้าวด้านหน้าครับเพื่อนเห็น เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ร้อยห้าเลือดเหลืออยู่พันกับห้าสิบเก้า เท่าไหนเท่านั้นครับเหลือเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับเรียบร้อยครับ สามคิวครับ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบเก้า damage ครับ สาม kill ครับ เหลือเท่าไหร่ใส่เท่านั้นบอกแล้วนะฮะ damage ขึ้นมาเป็น แปดพันห้าร้อย ครับ โอ้โห รถไฟปูนปูนไปแล้วครับ ฉึกฉัก แล้วเพื่อนเห็น Conqueror จี ซี แต่ว่ายังโหลดไม่ยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ยังโหลดไม่เสร็จ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาก็ได้ครับ เหลืออีกสองคันครับ ซี เอส หกสาม ซึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Object สองหกหนึ่ง ครับ ยิงขึ้นมาเห็นเห็นตรงนี้แหละนะครับ อ่ะ เห็นแล้วครับ เห็นเองด้วยครับ เห็นเองด้วย อันนี้เล็งครับ อันนี้เล็งครับ โหเล็งนิดเดียวด้วยนะฮะ สี่ kill สี่ kill ครับ damage เก้าพันหนึ่ง ครับ บอกแล้วว่า สิบสี่ ต่อ สิบสี่ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แม่ เล่นได้สะใจจริงๆนะ ไม่ผิดหวังนะ น้องเจสันคิสนะครับ ก็ส่งเข้ามาทีไรนี่สะใจทุกทีนะครับ ชอบมาก ชอบมาก ขอกดไลค์ให้น้องเจสันหนึ่งทีเลยนะแหมก็ชื่อในเกมชื่อ เจสัน underscore kiss underscore ห้าห้า นะครับ ก็ M แตกไปเรียบร้อยได้ High Caliber ได้เงินมา แปดหมื่น นะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ สามพันสองร้อยสิบหก พันธบัตรอีก เจ็ด ใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยเก้า นะครับ สี่ kill ด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบสอง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเหลือเยอะกว่านี้ก็ ก็ใส่อีกก็ได้นะ แต่ว่า โอกาสมันมีแค่นี้นะครับ ก็มีเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ก็ก็จัดหมดนะครับ นอกนั้นถ้าแบบว่าเลือดเต็มๆก็ พันเจ็ด พันแปด ทั้งนั้นนะครับ ยิงไปทั้งหมด เจ็ด นัดเข้าเป้า เจ็ด นัด เจาะเกราะ เจ็ด นัดนะครับ เจาะเกราะ เจ็ด นัด โอ้โห อันนี้สุดจริงนะครับ สุดจริง damage รวม เก้าพันหนึ่ง นะครับ มี assist อีก สามพัน เอ้ย สาม สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป เจ็ดพัน นะครับ ค่ากระสุน ห้าหมื่นหกพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นหกพัน นะครับ ก็ เหลือ เอ่อ ติดลบงานนี้ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่า สะใจเต็มๆครับ ความสะใจนี้มาเต็มจริงๆนะครับ ก็ สุดยอดจริงๆนะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ใครมีความคิดเห็นไง คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องเจสันคิสด้วยนะครับ ที่ส่งคลิปมันๆแบบนี้มาให้พวกเราได้ชมกันนะ ขอพวกเรากดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ